ผมรู้เลยว่าทำไมการประมูลงานภาครัฐนะ แม่งถึงพัฒนาช้ามาก แล้วแม่งก็ยังมีการฮั้วการโกงอยู่ในวงการนี้เยอะ วันนี้นะ ผมเข้าไปปรึกษา เข้าไปหารือ กองการพัสดุ ไอ้หน่วยงานเนี้ยมันคือต้นทางของคณะกรรมการวินิจฉัย ปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ เป็นหน่วยงานย่อยของกรมบัญชีกลาง มันมีโต๊ะอยู่ตัวหนึ่งสองตัว เป็นโต๊ะที่แบบเอาไว้หารือ ผมก็เข้าไปหารือ มีประเด็นบางประเด็น ซึ่งเป็นประเด็นเก่าๆละ เจอกันบ่อย แต่บางหน่วยงานก็ยังทำอยู่ เขาก็ส่งตัวแทนของหน่วยมา กองการพัสดุเนี่ย เชื่อไหม เป็นผู้หญิงอายุประมาณสัก 30 กลางๆนะ มานั่งเหมือนไม่อยากมา นั่งเหมือนโดนบังคับอะ ค่ะ ค่ะ ไม่ใช่อำนาจค่ะ ไม่สามารถบอกได้ค่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นต้องไปที่อื่นค่ะ ส่งหนังสือค่ะ จนผมถามชื่อ ขอโทษนะครับ อันนี้ชื่ออะไรครับ บอกไม่ได้ค่ะ เป็นนโยบายของหน่วยงาน กูแบบ <laughs> แล้วก็ห้ามถ่ายรูป ห้ามบันทึกรูปอะไรประมาณนี้ คือผมเข้าใจละ คือพอมีเกราะว่าไม่ต้องบอกชื่อ พอมีเกราะห้ามบันทึกรูป ห้ามบันทึกคลิป ก็เลยจะทำอะไรกับประชาชนที่เข้าไปขอหารือก็ได้เหรอ ผมพูดนะ แทนที่คนน่ะเขาเดินทางไปหา เพื่อไปหารือเนี่ย แทนที่จะกระตือรือร้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันเป็นเรื่องเก่าๆ ที่มันเคยมีหนังสือเวียนออกมาแล้ว มันมีระเบียบชัดเจน แทนที่จะโทรศัพท์เลยว่า เฮ้ย หาหน่วยงานให้เรื่องมันจบสั้นๆ ได้เลยว่า เฮ้ย ทำไมยังทำแบบนี้อะ ทำแบบนี้ไม่ได้นะ เคยมีหนังสือตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ แจ้งแล้วนี่ ว่าห้ามทำแบบนั้นแบบนี้ อันนี้ ค่ะ จนผมต้องพูดว่า ผมขอโทษนะครับ ทำไมรู้สึกเหมือนแบบไม่ค่อยอยากพูดเลย รู้สึกเหมือนไม่เต็มใจเลย รู้สึกอย่างนั้นจริงๆ กองการพัสดุภาครัฐหรืออะไรประมาณนี้สักอย่าง ชั้น 5 กรมบัญชีกลาง ผมไม่แปลกใจครับว่าทำไมวงการ e-bidding แม่งถึงอยู่แค่นี้ เพราะเป็นอย่างนี้ไง